ถ้าใครเคยเรียนวิชาลูกเสือเนตรนารีอะได้ใช้งานก็คราวนี้แหละ น้ำแบบเริ่มขึ้นมาแล้วอะบรรยากาศดีเลย สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงกลับจันทร์นะคะ กลับจันทร์ในวันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวจันทบุรีหนึ่งวัน คือเราไปเห็นรีวิวมาเขาบอกว่าที่เนี่ยมันมีเกาะลับแห่งหนึ่งเราก็เลยเฮ้ยมีด้วยเหรอ ไม่ได้และถ้าอย่างนั้นในฐานะที่เป็นคนจันทร์ต้องไปดูซะหน่อยว่าไอ้เกาะลับที่เขาว่าเนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไงแล้วมันอยู่ที่ไหน ก็เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวเกาะลับแต่จะลับหรือเปล่าไม่รู้ แล้วนอกจากเกาะลับแล้วเนี่ยเราก็จะพาไปเที่ยวที่อื่นๆอีก เดี๋ยวมาดูกันว่าจันทบุรีหนึ่งวันในวันนี้จะไปที่ไหนบ้าง เราก็เลยรีบตัดสินใจขับรถมาจากกรุงเทพเลยทุกคน
เกาะกวางจะตั้งอยู่ที่ตำบลเกาะเปิด อำเภอแหลมสิงห์ จังหวัดจันทบุรี เกาะนี้จะอยู่ห่างจากชายฝั่งประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร แล้วระยะเวลาในการเดินทางไปเกาะนี้ก็ไม่นานเลยใช้เวลาประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีเท่านั้น ที่เกาะนี้สามารถขึ้นไปถ่ายรูปด้านบนหรือจะไปชมวิวด้านบนเกาะก็ได้ แล้วตรงด้านล่างของเกาะเนี่ยก็ยังมีถ้ำเล็กๆอีกหลายถ้ำเลย และถ้าน้ำลดเนี่ยสามารถเข้าไปดูในถ้ำได้เลย และบางถ้ำนะพอมันไม่มีทรายใช่ปะมันกลายเป็นถ้ำทะลุทุกคน นี่แหละคือจุดประสงค์ของการมาของเรา แต่น้ำไม่เป็นใจไงทุกคนเราก็เลยได้ถ่ายแต่จุดชมวิวด้านบน แอบเสียดายอยู่เหมือนกัน แล้วที่นี่นะเขายังสามารถมาปิกนิกแล้วก็กางเต็นท์บนเกาะได้ด้วย ส่วนด้านข้างเกาะเนี่ยยังมีแนวปะการังน้ำตื้นที่เราสามารถไปดำดูได้ แต่น้องคนขับเรือบอกว่าน้ำก็จะขุ่นหน่อยภาพที่เห็นก็อาจจะไม่สวยเท่าไหร่
จะมาดูความงามธรรมชาติ ก็ต้องแบบนี้ เคยเรียนต่อวิชาลูกเสือ ถ้าใครเคยเรียนวิชาลูกเสือเนตรนารีอะได้ใช้งานก็คราวนี้แหละ ไปไปกันต่อว่า แล้วดูสีกระเป๋าดูสีเสื้อนะ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่เกาะกวางแล้วนะ แล้วก็น้องคนขับเรือเนี่ยก็ได้มาส่งเราที่เกาะ แล้วพอเรามาถึงเนี่ยน้ำมันก็ยังไม่ลดลงเลยทุกคน น้องคนขับเรือก็เลยบอกว่าให้เราเนี่ยไต่เชือกขึ้นไปก่อน แล้วก็เดินไปตามทางเรื่อยๆเนี่ยก็จะมีจุดชมวิวให้เราไปถ่ายรูปตรงนั้นได้เลย ต้องบอกว่าเป็นเกาะที่ยังคงความเป็นธรรมชาติไว้มาก อาจจะเป็นเพราะนักท่องเที่ยวยังมาเที่ยวกันไม่เยอะก็ได้
อันนี้เที่ยวธรรมชาติของแท้ เขาบอกว่าให้เดินมาตามทางตามเชือก จะมาเจอมุมสวยๆก่อน แล้วทุกคนดูนะ นี่ กางเกงขาว กะว่า ได้ได้ภาพได้รูปได้มุมสวย เฮ้ยแต่สวยจริงว่ะ เฮ้ยแต่สวยจริงนะ นี่เขาบอกว่าให้มาถ่ายตรงมุมนี้ก่อน แดดมันไม่ร้อน เราก็จะได้ภาพได้รูปเลย ทุกคนดู สวย มุมนี้สวยเลย โอ้ มุมนี้สวย สวยมาก อันเนี้ยเขาให้เราเดินขึ้นมาตรงจุดนี้ก่อน แล้วเราก็มาถ่ายรูปแต่เราไม่รู้นะไอ้ตรงคำว่าที่มันเป็นแบบอุโมงค์อ่ะ ไม่รู้ใช่อันนี้หรือเปล่า แต่ตอนเรามาดูดี น้ำเป็นแบบนี้เลย แต่ดูดีน้ำเป็นแบบเนี้ย น้ำยังขึ้นอยู่เลยทุกคน คือวิธีการเดินทางมาที่นี่ก็คือเป็นการนั่งเรือมา แล้วก็ถ้าเกิดว่ามาไม่ถึงห้าคนเขาก็คิดห้าร้อย แต่ถ้าเกิดมาเกินห้าคนเขาก็จะคิดเพิ่มคนละหนึ่งร้อยบาท คือถ้ามาสามคนก็คิดห้าร้อยมาห้าคนก็คิดห้าร้อยก็วิธีการคิดก็แบบนี้เลย ก็เป็นเรือประมงชาวบ้านที่แบบพาเรามาเลย นั่งเรือมาไม่นานนะทุกคน ตอนแรกที่เราดูมาเขาบอกประมาณสิบถึงสิบห้านาที แต่มาดูแล้วอะมันก็ประมาณไม่ถึงสิบนาทีด้วยซ้ำเออ นั่งมาแป๊บเดียว เพราะว่าเรานั่งมาจากตรงนู้น โอ๊ยลมแรง เดี๋ยวเราลองไปเดินดูตรงอื่นก่อนว่ามีตรงไหนให้เดินดูอีกหรือเปล่า เพราะเขาบอกว่าให้เราขึ้นมาถ่ายรูปบนนี้ก่อน เพราะว่าไอ้ตรงป้ายเกาะกวางอ่ะ มันยังแดดร้อนปะเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปเล่นแล้วก็ไปเดินเล่นกันต่อ ไปสำรวจก่อนว่ามีตรงไหนให้แบบว่าถ่ายรูปเล่นหรืออะไรได้อีกเนาะ ไปกัน เราว่าที่เนี่ยสวยนะ แต่ว่ายังไม่ค่อยมีใครมาเที่ยวเท่าไหร่ แต่ว่าการมาเที่ยวก็ต้องขึ้นอยู่กับน้ำด้วยนะ ว่าแบบเป็นยังไงเนี่ย ตรงนี้เหมือนเป็นถ้ำหรือเป็นลอดเข้าไปเลยอะเออ แต่ว่าด้วยความที่น้ำมันขึ้นเนาะ อ๋อ แล้วการจะมาที่นี่นะ ก็ต้องเช็คระดับน้ำก่อนว่า น้ำขึ้นมากแค่ไหนกับการที่จะมาเที่ยวที่นี่ เพราะว่าถ้าเกิดสมมติน้ำขึ้นเนี่ย เขาบอกที่มันมีแบบเป็นอุโมงค์ใช่ไหมที่แบบเป็นถ่ายรูปอุโมงค์เหมือนถ้ำทะลุอ่ะ อันเนี้ยเราก็จะไม่สามารถถ่ายได้ เพราะว่าถ้าน้ำมันขึ้นเราก็จะเข้าไปยืนถ่ายตรงนั้นไม่ได้เลย แต่เราก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงส่วนใด เนี่ย อย่างเงี้ย เห็นปะเหมือนเป็นถ้ำเข้าไปข้างในเลยอะทุกคน ในฐานะคนจันทบุรีก็อยากให้แบบว่า มีแหล่งท่องเที่ยวเยอะๆ แบบอยากให้พัฒนาแหล่งท่องเที่ยวเยอะอะอย่างที่เนี้ยเราถือว่าโอเคนะ เออ แต่ว่าอาจจะเป็นคนยังไม่ค่อยรู้จักเนาะ ก็ถ้าใครมาก็ลองมาเที่ยวดู เนี่ยทุกคนดูดิ น้ำสวยน้ำใสมาก เมื่อกี้เราอยู่ตรงมุมนู้น มุมนู้นน่ะถ่ายรูปสวยน่ะ ตรงมุมนั้นน่ะถ่ายรูปสวย ไป เดี๋ยวเราจะไต่เชือกลงไปกันทุกคน ที่พี่เขา บอกให้เราขึ้นมาถ่ายบนนี้ก่อน ไป ดูสิสวยมากเลย แดดร้อน แดดเริ่มมาแล้ว ที่นี่ยังถือว่าธรรมชาติแบบธรรมชาติเยอะมากๆ อันนี้คืออยู่บนเนินเขายังแบบเป็นเขาเป็นอะไรอยู่อย่างนี้ทุกคน เนี่ยทุกคนแล้วก็แบบเขาก็แบบมีเชือกให้ไต่เดินแบบเนี้ย รอบๆเลย โอ้ยลมเย็น นี่เมื่อกี้เราไต่ขึ้นมาอีกโซนอีกด้านหนึ่งนะ เนี่ยก็ต้องไต่ตามเชือกอย่างเงี้ยเห็นปะ เป็นการเที่ยวธรรมชาติแบบ กับธรรมชาติ นี่ไงทุกคนป้ายเกาะกวาง นี่ทุกคนดูบรรยากาศ โหบรรยากาศดีนะเนี่ย คือถ้าจะมานะทุกคนต้องเลือกมาแบบตอนช่วงแบบน้ำลงนะแต่เขาก็บอกว่าตอนเช้าน้ำมันลงนะ หรือเราฟังผิดเหรอ เป็นการเที่ยวเกาะกวางแบบใดทุกคน เออ โอ้ยมีน้องไก่ด้วย นี่น้องไก่ตุ๊กตุ๊ก สรุปคือเรามาน้ำกำลังขึ้นจ้ะ อะไรกันเนี่ย อะไรน้ำขึ้นไม่พอแดดร้อนโอ้ยแม่เจ้า แต่ว่าสวยนะทุกคนดูดิตัวนั้นก็สวยอ่ะเนี่ยเขาบอกว่าที่เนี่ยคือมาตั้งแคมปิ้งกันได้ด้วยเห็นเขาว่าอย่างนั้นนะว่าแบบมาทำอะไรกินกันบนเกาะได้ก็ เออก็ถือว่าบรรยากาศดีนะ ก็คงจะต้องมาตอนน้ำลงถ้าอย่างนั้นก็คือถ้าจะมาเนี่ยทุกคนต้องแบบเช็คน้ำให้ดีๆเลยว่าแบบขึ้นลงกี่โมงอันนี้คือขนาดแบบเราถามมาก่อนเมื่อวานเนอะว่าโอเคตอนช่วงเช้าเนี่ยก็คือน้ำมันลงน้ำมันลงสามารถมาได้อยู่ก็พอมาถึงเมื่อกี้น้ำมันก็ลงนะแต่พอเราลงมาจากบนเขาอะคือทุกคนดูดีแบบน้ำแบบเริ่มขึ้นมาแล้วอะตอนที่เรามาถึงอะมันยังแบบไม่ได้ไม่ได้แห้งก็เรียกอะไรน้ำมันยังไม่ขึ้นมากเท่าไหร่แต่พอเราลงมาจากเขาปุ๊บน้ำขึ้นเฉย ลมแรงด้วยวันนี้ สวยมาก เกาะกวางสวยมาก ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวในส่วนของเกาะกวางเนาะก็คงจบที่เกาะกวางแต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวตรงไหนอีกเดี๋ยวคอยดูกันนะ
หลังจากที่เราออกมาจากเกาะแล้วก็ขับรถเข้าเมืองไปกินร้านอาหารตามสั่งที่เขาบอกว่าเป็นร้านลับแล้วร้านนี้มีชื่อว่าร้านเจ๊ปูตามสั่งที่เราสั่งก็จะเป็นข้าวผัดปูพิเศษแล้วก็ผัดพริกแกงทะเลสองจานนี้ราคาไม่ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบทั้งได้เยอะแล้วก็อร่อยด้วยแล้วของคณะสดมากๆเลยแนะนำเลยร้านนี้ร้านจะอยู่ตรงข้ามกับห้างทองจันทนิมิตรถนนท่าหลวงหรือสามแยกไฟแดงที่จะเลี้ยวไปโบสถ์คริสต์ถึงจะเป็นร้านบ้านๆแต่คุณภาพไม่บ้านนะ
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ร้านหอมดินกลิ่นจันเนาะเป็นร้านคาเฟ่เปิดใหม่จันทบุรีทุกคน ก็ที่นี่ก็คือเป็นที่ที่สามแล้วก็จะเป็นที่เที่ยวจุดสุดท้ายที่เราจะมาแวะกันในทริปจันทบุรีในวันนี้ แล้วก็แดดก็ประมาณแบบนี้อีกแล้วทุกคน วันนี้ก็สมบุกสมบันมากเลยทุกคนดูบรรยากาศ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปหาสั่งอะไรกินกัน เขาก็แบบตกแต่งแบบสไตล์ไม้แบบ เขาเรียกอะไรแบบบ้านฟางบ้านอะไรแบบเนี้ยเออก็สวยดีนะทุกคนเนี่ยที่เดินเข้ามาแต่วันนี้แบบคนเยอะมาก เออสวยนะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศด้านบนเลยนะทุกคนคือเราอะขึ้นมาตรงด้านบนเนาะก็จะได้เห็นแบบวิวบรรยากาศรอบๆ เนี่ยบรรยากาศดีทุกคนบรรยากาศดีเลย คือที่นั่งเขาเยอะนะก็จะมีทั้งแบบว่า indoor แล้วก็ outdoor บรรยากาศก็ประมาณนี้ทุกคนคือสถานที่เขากว้างมากนะอันนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบตกแต่งด้วยไม้ไผ่
ร้านหอมดินกลิ่นจันทร์เป็นร้านคาเฟ่เปิดใหม่แล้วช่วงที่เราไปเนี่ยเป็นช่วงของ Soft Opening แล้วตรงกับวันหยุดด้วยลูกค้าก็จะเยอะเป็นพิเศษ ที่นี่สถานที่กว้างมากแล้วก็มีสนามเด็กเล่นให้น้องๆด้วย ถ้าใครจะมานะเราแนะนำว่าให้มาหลังบ่ายสองบ่ายสามไปเลยเพราะว่าแดดจะร่ม อากาศจะดีแล้วก็ไม่ร้อน แต่ที่ด้านด้านนอกเนี่ยเขาจะมีพัดลมไว้ทุกจุดเลยนะสายถ่ายรูปเนี่ยก็ต้องชอบแน่ๆเพราะว่าสามารถถ่ายได้ทุกมุมถ่ายได้ทุกรูปถ่ายได้ทุกจุดเลย แล้วก็ยังมีจุดไฮไลท์ที่ใครมาก็ต้องมาถ่ายตรงนี้ คาเฟ่ที่นี่ก็จะมีทั้งอาหารเครื่องดื่มเบเกอรี่มาที่เดียวครบเลย ที่เราสั่งก็จะเป็นเค้กส้มอเมริกาโน่แล้วก็คาปูชิโน่ร้อนแล้วเขาก็จะถามด้วยนะว่าเราต้องการคั่วเข้มแค่ไหน แล้วเป็นคาเฟ่ที่นั่งได้นานอยู่ได้ยาวจริงๆขนาดคนเยอะเรายังนั่งได้เป็นชั่วโมงเลย สำหรับคลิปนี้ก็ต้องไปก่อนแล้ว เราเจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วย หรือมีที่ไหนแนะนำหรือมีที่ไหนอยากให้เราไปก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะ ไปก่อนแล้วทุกคน บ๊ายบาย